กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง มาพบกับช่องอีลุงใหญ่อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อก็ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและสวัสดี บ่ว่าอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกัน มานี่กับลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาพี้ได้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาหาน้องพลอย น้องลอยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็คือฝาแฝด พี่น้องเนาะ แฝดน้องพลอยน้องลอย เพิ่นก็น่าฮักเด้พี่น้องเด้ย ลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง มาฮอดมาถึงเนาะ มาทักทายสบายดีน้องเพิ่นว่าอยู่จั่งใดเนาะ มื้อนี้น้องเพิ่นอยู่เฮือนอยู่พี่น้อง ลุงใหญ่ก็ผ่านเข้ามาแล้ว ก็สิเข้ามาถามน้องเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ แต่ผ่านมาลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาทักทายสบายดีเพิ่นแล้ว ก็ฮู้กันดีพี่น้องเนาะ ครอบครัวเพิ่นก็ขาดๆเขินๆเนาะ อยู่กินจั่งใด มื้อนี้เข้าไปทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เฮาก็เข้าไปทักทายกันเลย มื้อนี้คือสิเพิ่นอยู่อยู่พี่น้องเนาะ สบายดีน้องพลอย น้องลอย และแม่เนาะ นี่ก็คือแม่ของน้องพลอยน้องลอยเนาะ โดยมื้อนี้ก็พิเศษแน่ก็คือลุงใหญ่เข้ามาหลายเคสแล้วพี่น้อง เข้ามาก็บ่เห็นแม่เพิ่นเนาะ ปกติก็บ่ได้พ้อแม่เพิ่น บ่เห็นแม่เพิ่น เห็นแต่น้องลอยกับน้องพลอย มื้อนี้เฮาก็เข้ามา มื้อนี้ก็เห็นแม่เพิ่นนำ โดยเนาะ เอาสบายเป็นทางการแล้ว ก็สิถามมันเลยเนาะพี่น้องเนาะ การเป็นอยู่ของน้องเพิ่น เฮาก็บ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นก็โดนเติบแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามาฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว มื้อนี้แม่น้องพลอยน้องลอยบ่ได้ไปไสบ่
บ่ได้ไป
โดยปกติแม่ไปเนาะ
โดย
โดยปกติแม่ไปหยังเนาะ คือมายามใดคือบ่เห็น ขุดจิหล่อ ขุดจิหล่อหาหน่อไม้
โดย
มาขายบ่
ขาย
โดยมาขายแล้วก็มาให้ลูกเต้ากินเนาะ
โดย
โดยนี่มามื้อนี้ก็มาพ้อน้องพลอยน้องลอยและแม่เพิ่นก็อยู่ครบเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ไปทางใด กินข้าวกันได้บ่นี่
กินแล้ว
โดยกินข้าวกับหยังเนาะ
แกงบอน
โอ้ แกงบอนเป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง <laughs> FC คือสิบ่ได้กินดอก แต่ว่าแกงบอนเนาะ ก็คืออ่อมบอนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาก็มาถามน้องพลอยน้องลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหารับจ้างเนาะ
โดยบ่มีคนจ้าง
บ่ได้ไป บ่มีคนจ้าง แสดงว่าเบิดแล้วเนาะ ช่วงหน้านาเบิดแล้วพี่น้อง บัดนี้ดำเนินต่อไปนี่ แม่สิหาเงินแนวใดบาดนี้ แต่ช่วงนี้บ่มีผู้จ้างดำไฮ่ดำนาแล้ว
ขุดจิหล่อหาหน่อไม้คือเก่าแหละ
โดย ขุดจิหล่อหาหน่อไม้คือเก่าเนาะ
โดย
แต่ว่าสมมุติว่าเฮาไปมื้อหนึ่งนี่เฮาได้หลายบ่
ก็บ่หลาย มื้อ 20 30
20 30 เนี่ยมาแหละ เฮาเงินจำนวนนั้นเฮาเฮ็ดหยังบัดนี้
บางเทื่อบางมื้อก็ซื้อพริกแป้งนัว
โดย สมมุติว่าเฮาซื้อบักพริก
ซื้อข้าวเจ้ามาหุงกิน
โดยสมมุติว่าเฮาซื้อบักพริกแป้งนัวแล้วก็คือสิบ่ได้ข้าวเนาะ
โดย
ถ้าเฮาซื้อข้าวแล้วก็คือสิบ่ได้บักพริกแป้งนัวเนาะ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเงินส่ำนั้นเฮาซื้อแนวหนึ่งก็ขาดแนวหนึ่ง ได้แนวหนึ่งเนาะ
โดย
เพราะว่าเงินส่ำนั้นพ่อแม่พี่น้องก็คือการว่าหาเงินของเพิ่นก็คือมีแต่หาหน่อไม้ หรือว่าขุดจิหล่อมาขายเท่านั้นเนาะ
โดย
อาชีพหลักๆของเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ข้าวนี่ก็คือสิบ่มีกินเนาะ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ว่าทุกข์ยากเนาะ ทุกข์ยากขาดเขิน บ่มีข้าว บ่มีข้าว บ่มีหยังกินพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็หาขุดจิหล่อหักหน่อไม้มาขาย พอได้ซื้อข้าวปลาแดกแป้งนัวเนาะ
โดย
บาดนี้ช่วงนี้เพิ่นก็บ่มีงานรับจ้าง ก็คือว่าสิอยู่ซื่อๆ แล้วก็สิขาดกินแน่เนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็ขาดกินเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้น้องเพิ่นก็สิได้ขาดกิน ใกล้สิเริ่ม ใกล้สิเปิดเทอมเนี่ยได้นี่เนาะ
โดย
โดยน้องๆได้แล้วบ่ชุดนักเรียนนี่
ได้แล้ว ก็ไล่มาให้มื้อน่ะ
อ๋อ เอื้อยไล่เอามาซอยแล้ว
โดย
โดยผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
โดยคนละชุดแม่นบ่
โดย
โดยปึ้มซอนี่ก็มีเบิดแล้วเนาะ
โดย
โดย แต่ว่าน้องนี่ยังขาดหยังอีกแน่
ยังขาด
ลูกอยากได้หยังแน่นี่นะ
บอกเพิ่น
นี่แบบว่าเฮาไปโรงเรียนนี่เฮาต้องใช้รถถีบรถหยังบ่
โดย อยากได้รถถีบ
โอ้ พี่น้อง น้องเพิ่นอยากได้รถถีบที่ขี่ไปเฮียนเนาะเพราะว่าเฮือนน้องกับโรงเรียนมันก็ไกลเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าหมู่ แบบว่าหมู่นักเรียนนำกันนั่น ครอบครัวเพิ่นก็มีแน่ เพิ่นก็ขี่รถถีบรถหยังไปเนาะ
โดย
แบบว่าน้องนี่ก็ต้องสองคนนี่ต้องได้ย่าง
โดย
โดยพี่น้องเห็นใจเพิ่นเนาะ โรงเรียนก็อยู่ไกลพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สองคนเพิ่นก็ได้ย่าง ย่างเอาพี่น้อง ก็กว่าสิไปฮอดกับหมู่ก็เข้าโรงเรียนเกือบสิเข้าห้องเบิดปานเนาะ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าน้องเพิ่นก็อยากได้รถถีบขี่ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ชุดนักเรียนนี่ก็คือว่าสาวไล่เข้ามาซอยได้เนาะ
โดย
โดยถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีสิอยากยื่นมือเข้ามาซอยน้องเนาะ
โดย
เป็นซอยแบบว่าเป็นทุนการทั้งการศึกษาของน้อง ก็คือว่าน้องมาอยากได้รถถีบ อยากได้รถถีบและเป็นทุนการศึกษาอีกจำนวนหนึ่ง แบบว่าเฮาซื้ออยู่ซื้อกินเข้าครอบเข้าครัวเนาะลุงเนาะ
โดย
โดยทางน้องเพิ่นก็ขาดครอบครัว เฮามาลุงใหญ่เข้ามาช่วงนั้นก็คือว่าลุงใหญ่เกริ่นแม่นแน่เนาะ ลุงใหญ่ถามว่าน้องนี่เฮือนน้องบ่ได้มีไฟบ่
โดย บ่มี
บ่มีไฟ
น้ำก็บ่มี
น้ำก็บ่มี
โดย
โดยพี่น้อง
ขอใช้ขออาบนำเพิ่น
โดย นี่ก็คือครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะ ขาดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ทั้งเฮือนเพิ่นก็บ่มีฟืน บ่มีไฟ แล้วก็บ่มีน้ำ น้ำใช้ก็ได้ขอนำเพิ่นเนาะ
โดย
ไฟก็ได้ขอนำหมู่ใช้
โดย
โดย พี่น้อง นี่ก็ครอบครัวหนึ่งเนาะ ถ้ามี FC แบบว่าผู้ใหญ่ใจดี ถ้าได้เข้ามารับชมทางช่องของลุงใหญ่เนาะ ก็ให้ติดต่อสื่อสารมา ถ้าว่าอยากซ่อยเหลือทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นก็มีความหวังว่าอยากเฮียนนั่นแหละพี่น้อง อยากเฮียนต่อ แต่ว่าขาดทางการไปมาบ่สะดวกสบาย ก็คือว่าโรงเรียนกับเฮือนของน้องนี่มันไกลเนาะ
โดย
น้องก็ย่างไป ก็น้องก็ว่าอยากได้รถถีบขี่ไปโรงเรียนเนาะ ความฝันของเด็กน้อย แต่ว่าสองคนเนาะ กับทางเฮือนเพิ่นก็บ่มีไฟพี่น้อง บ่มีน้ำ การอยู่กินนี่ก็ยากลำบากเลยเนาะ
โดย
เวลาน้องอาบน้ำเนี่ยก็คือสิว่ายืนอยู่กลางเดิ่นเด้อเนาะ
โดย
โดย ถ้าว่าเป็นแบบว่าถ้าเฮาได้ห้องน้ำเนี่ยก็คือสิดีเนาะน้องเนาะ
โดย
แบบว่าน้องลอยกับน้องพลอยนี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ เริ่มใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้อง บัดนี้ห้องน้ำน้องก็ยังบ่มี ถ้าเป็นไปได้นี่น้องอยากขอห้องน้ำนำเนาะ
โดย
โดย โตนี้มันสำคัญพี่น้อง เพราะว่าน้องก็ใหญ่แล้วเนาะ บัดเฮาผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่กลางบ้านกลางเมืองมันก็บ่เหมาะสมเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮือนใกล้เฮือนเคียงเพิ่นก็มันหลายเด้พี่น้องอยู่กลางบ้านเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็แบบว่า ถ้ามีผู้อยากซอย หรือว่ามีผู้ใจดีใจบุญนะ เข้ามายื่นมือ เข้ามาซอยน้อง ก็น้องขอสองข้อสามข้อเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้เนาะ ถ้าบุญวาสนาน้องมี ก็น้องว่าขออยากได้ห้องน้ำ แล้วก็รถถีบขี่ไปโรงเรียน แล้วก็อยากได้ไฟเข้าเฮือนเนาะ
สบายดี
โดย นี่ก็คือความฝันของเด็กน้อยสองคนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าอยากได้อย่างที่เพิ่นขอหรือว่าแนวใดเนาะ
โดย สบายดี
โดย ฮะ ลุงจันทร์มาแล้ว ลุงจันทร์มาเป็นที่เรียบร้อย โดย สบายดีลุงจันทร์ โดย ฮะ สองลุงมาครบ โดย มาครบแล้วพี่น้องเนาะ ขอให้ลุงจันทร์สัมภาษณ์สอบถามเพิ่นไปเลยลุงจันทร์เนาะ เพิ่นอยู่กินแนวใดเนาะ แต่ว่าลุงใหญ่ก็สอบถามไป ความฝันของน้องก็คือว่า อยากได้รถถีบขี่ไปโรงเรียนพี่น้อง น่าสงสารหลาย
โดย โดย
โรงเรียนกับเฮือนเพิ่นก็อยู่ไกล
ไกลกันบ่ล่ะ
โดย มื้อนี้ลุงใหญ่สิขออนุญาตเข้าไปจับบริเวณเฮือนเพิ่นก่อน เพราะว่าการเป็นอยู่ของเพิ่นผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ เพิ่นว่าอาบอยู่กลางแปนเลยพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ
โดย โดย
เฮาก็สิแบบว่าสับเปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว มันก็บ่เหมาะสมนะลุงจันทร์
โดย โดย
เฮาก็สิ โดย เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะ บ่อนน้องเพิ่นอาบน้ำเนาะ ก็คือว่าบริเวณเฮือนน้องเพิ่นนี่ ถ้าเพิ่นอาบน้ำอาบหยังเพิ่นก็สิยืนอาบอยู่หม่องนี้เลยพี่น้อง ยืนอาบอยู่แถวนี้เนาะ แล้วก็ยืนอาบอยู่แถวนี้ ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าก็คือสิเปลี่ยนอยู่แถวนี้ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ทุกข์ยาก บ่มีขาดเขิน แล้วก็เฮือนเพิ่นก็สิสภาพแบบนี้เลยพี่น้อง สภาพแบบนี้เลยเฮือนเพิ่นเนาะ เซไปแบบนี้เลย แล้วก็เพิ่นบอกว่าเฮือนเพิ่นนี่บ่มีไฟพี่น้อง เพิ่นก็อยากได้ไฟเข้าเฮือนเพิ่นเนาะ แบบว่าการใช้จ่ายของมื้อมันก็ทันสมัยแล้วเนาะ แบบว่าเฮาต้องใช้ฟืนใช้ไฟ แต่ว่าเฮือนน้องเพิ่นก็ยังบ่มีหยัง ยังบ่มีไฟ แล้วก็บ่มีห้องน้ำ แล้วก็บ่มีน้ำใช้เนาะ ว่าน้ำเพิ่นก็ยังได้หยิบยืมคนเฮือนใกล้มาใช้อยู่ บางเทื่อเพิ่นคนเฮือนใกล้ก็เพิ่นบ่อยู่ น้องเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้ใช้น้ำ เพิ่นว่า ถ้าไฟนี่เฮือนใกล้เพิ่นถอดออก ก็คือว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ใช้ไฟเนาะ เพิ่นก็เลยว่า ความหวังของเด็กน้อยสองคน ลุงใหญ่ก็ได้สอบถามไป เพิ่นก็ว่าสิเปิดเทอมในพี่น้อง ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาซอย และพี่น้อง ชุดคือนั่นก็คือชุดนักเรียนเนาะ แต่ความหวังของน้องก็ยังบ่จบสิ้น ก็คือว่าน้องอยากได้รถถีบขี่ไปโรงเรียนพี่น้องเนาะ เพราะว่าโรงเรียนกับเฮือนน้องเพิ่นก็อยู่ไกลเด้พี่น้อง เพิ่นก็ได้ย่างเนาะ หมู่นักเรียนนำกันก็มีรถ มีรถขี่แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นสองคนเพิ่นก็ยังว่ายังบ่มีรถมีหยังเนาะ เพิ่นก็เลยว่าอยากได้รถถีบ ขอเด้อพี่น้องเนาะ กราบวิงวอนผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว กะถ้ามีจิตใจ หรือว่ามีแนวใดอยากซอยเหลือน้องเล็กๆน้อยๆเนาะ กะให้ติดต่อสื่อสารมาทางช่องของลุงใหญ่เนาะ ลุงใหญ่ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้ท่านหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ แล้วก็ลุงใหญ่ก็มาติดต่อสื่อสารกับน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สุดท้ายนี้ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังเนาะ มีแต่คำอวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติติดตามช่องลุงใหญ่นี้ ให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ สร้างลูกปุกขึ้น ค้าขายง่ายมือก็ขอให้มีกำไรมหาศาล ขออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆเนาะ
โดย
พี่น้องเนาะ เฮาก็มาแล้ว เฮาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้น้องลอยบ่
โดย
โดย ให้น้องลอยซื้อขนม โดย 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 ขอบใจเด้อ
ไปขอถ่ายบริเวณเฮือนของแม่เนาะ
สุดท้ายนี่ก็ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสำบายดี